ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับ โชว์ผลงานนะครับ การเข้าด้าม ผลงานการเข้าด้ามทำฝักนะครับ นะครับอ่าฝักเรามีทั้งไม้ ไม้ประดู่นะครับประดู่ลายนะฮะประดู่ส้ม พยุงส้มนะครับ ประดู่ชิงชันนะครับ แล้วก็ ด้ามนะครับจะเป็นด้ามเสือแกะสลักนะครับ ด้ามประกับสำหรับมีดด้ามฟุลแทงนะครับ ยึดหมุดทองเหลืองนะครับ ตีย้ำไม่มีการหลุดนะครับรับประกันคุณรับประกันคุณภาพนะครับ อ่ามีด้ามเสือนะครับด้าม พระพิฆเนศนะฮะ อันนี้เป็นด้าม เสือภูเขานะครับ รัดวงรัดหวายเรียบร้อยนะครับ สวยงาม งานคุณภาพครับงานดีๆจากปณชัยมีดเหน็บไทย นะครับใครมีมีดนะครับไม่มีด้ามไม่มีฝักไม่มีไม้ส่งมานะครับ ราคาคุยกันครับ ราคาขึ้นอยู่กับขนาดรูปทรงแล้วก็ไม้นะครับว่าเป็นไม้ชนิดไหน สนใจโทรมาครับ เอ่อเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นฝักละห้าร้อยบาทนะครับ นะฮะด้ามมีหลายแบบนะครับ เดี๋ยววันหน้าจะทำรีวิวให้ดูกันใหม่ นะฮะด้ามสวยๆมีเยอะครับ โอเคครับฝากติดตามด้วยนะครับ สนใจโทรมาครับศูนย์ เก้า สาม สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เก้า สี่ สี่ แอดไลน์ได้เบอร์นี้เลยนะครับ ครับสวัสดีครับ